สัมผัสประสบการณ์ดินเนอร์สุดหรูหรา A Night of Honor อัศจรรย์ราตรี เกียรติยศสีน้ำเงิน ค่ำคืนแห่งความทรงจำกับบรรยากาศงานเลี้ยงเหนือระดับ บนวิวมุมสูงของเส้นขอบฟ้ากรุงเทพมหานคร สิทธิพิเศษนี้เฉพาะแขกรับเชิญอันทรงเกียรติ พร้อมด้วยบุคคลสำคัญของบริษัทไทยประกันชีวิตเท่านั้น เพราะนี่คือราตรีแห่งความทรงจำ รางวัลอันล้ำค่าของคนเกียรติยศประจำปีนี้
สิ่งหนึ่งที่ อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่า ในปีที่ผ่านมา ไทยประกันชีวิตมีอัตราการเติบโตเบี้ยปีแรกสูงที่สุดในธุรกิจประกันชีวิต อัตราเติบโตที่สูงที่สุดนี้แสดงให้เห็นครับว่าคนไทยประกันชีวิตนั้นลองมีความศรัทธามีความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรแล้วเนี่ย ย่อมทำได้เสมอ ในค่ำคืนนี้เนี่ยผมอยากจะแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคนนะครับที่ได้เป็น Champion of Champion ทุกคนที่นั่งในค่ำคืนนี้เนี่ย ได้พิสูจน์แล้วว่า ทุกคนกว่าจะก้าวขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ ได้ฟันฝ่าอุปสรรค ต่างๆได้ใช้พลังสมองพลังกายและพลังใจ ในการที่จะทำให้ตนเองก้าวมาสู่ความสำเร็จตรงนี้ ขอแสดงความยินดีและก็ขอบคุณพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้
งานค่ำคืนนี้เป็นงานอะไรที่อลังการและสุดยอดมาก ทำให้ประทับใจที่สุด แล้วก็อยากนำภาพในงานในค่ำคืนนี้ไปให้ทางทีมงานได้เห็นและเพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน
นับจากก้าวแรกจวบจนมาถึงวันนี้ครบ 70 ปีที่ผันผ่านหล่อหลอมให้ชาวไทยประกันชีวิตแข็งแกร่ง
เหน็ดเหนื่อยสู้ทนกันมาพ้นผ่านเท่าไร
ยิ่งใหญ่ และเมื่อวันแห่งเกียรติยศประจำปี 2555 ได้เดินทางมาถึงอีกครั้ง
หัวเราะและร้องไห้
เหล่านักขายไทยประกันชีวิต
เคยมีพร้อมๆกัน
ผู้เปี่ยมด้วยพลังแห่งศรัทธาจึงได้มารวมตัวกัน
มีเธอมาร่วมฝ่า
เพื่อแสดงพลังแห่งความมุ่งมั่น
ความฝัน เธอทำให้ทุกวัน
และร่วมเชิดชูเกียรติสุดยอดนักขายไทยประกันชีวิต
ไม่หวั่นไหว คงมีสักวันหนึ่งที่เราต้องภูมิใจ นาทีที่ยิ่งใหญ่ส่งเสียงรอคอยให้ไปอยู่ตรงนั้น วันแห่งเกียรติยศ ที่สองมือเธอสร้างสรรค์
ฟ้ายังคงสดใส
สิ่งที่เคยใฝ่ฝัน
ฝันก็คงไม่ไกลเกินไขว่และคว้ามัน
คว้าเอามันเก็บไว้
บทเพลงแห่งแรงบันดาลใจของผู้มีพลังแห่งศรัทธา พลังแห่งความมุ่งมั่น กลายเป็นแรงผลักดันให้ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการ จนสามารถคว้ารางวัลอันทรงเกียรติได้สำเร็จ
เกินไขว่และคว้ามัน
ดิฉันก้าวเข้ามาสู่ครอบครัวไทยประกันชีวิตเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2524 และก็ได้นำพาลูกๆทีมงาน ร่วมกับมวลชน สัมพันธ์ก็คือหน่วยงานราชการตำรวจ ออกพื้นที่มีมวลชนที่ไหน ดิฉันจะต้องเสนอหน้าค่ะเสนอหน้าเข้าไปในงานนั้นๆเพื่อให้เขาได้รู้จักกับเรานะคะหลังจากนั้นดิฉันก็จะนำพาลูกๆออกภาคสนามดิฉันก็จะประกาศให้ทีมงานลูกๆทุกคนว่า ถนนทุกสาย ทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดต้องไทยประกันชีวิตเท่านั้น ดิฉัน มุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างและการบริหารทีม ในการทำงานนะคะปัญหาอุปสรรค เราเจอมามากแล้ว แต่ขออย่าท้อ นะคะอย่าถอยขอมีความตั้งใจ มุ่งมั่นฟันฝ่าอุปสรรคไป เราอยู่เป็นแบบครอบครัว มีปัญหาแก้ปัญหา ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล ให้กำลังใจ ส่งเสริมสนับสนุนให้ก้าวหน้า และขอขอบคุณบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนที่ให้โอกาสดิฉันได้เข้ามาทำงาน จนคนทั้งหลายทั่วประเทศรู้จักดิฉันในนามแม่แดงไทยประกันค่ะ ขอบคุณ และในโอกาสที่บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ครบรอบวาระ 70 ปี ก็ขออวยพรให้บริษัทไทยประกันชีวิต จงเป็นอันดับที่ 1 และอยู่ในหัวใจของคนไทยตลอดไปค่ะ
วันแห่งเกียรติยศ ที่สองมือเธอสร้างสรรค์ สิ่งที่เคยใฝ่ฝัน จงคว้าเอามันเก็บไว้ เก็บเอาดาวดวงนั้น
ด้วยผลงานชั้นยอดที่บุคคลเหล่านี้ได้รังสรรค์ไว้ จะเป็นแบบอย่างอันดีงาม ซึ่งได้จารึกไว้ในดวงใจของชาวไทยประกันชีวิตทุกคน
เกินไขว่และคว้ามัน อยากจะขอบคุณในความรู้สึกที่มี มัน
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณแม่แดงนะครับของเรานะครับที่ท่านได้ประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่นะครับระดับแชมป์ของไทยประกันชีวิตด้วยนะครับ
พลังทีมงานของสาขาสาย 12 ค่ะ ก็ภูมิใจค่ะที่คุณแม่และก็ฝ่ายเพชรได้มีพลังแรงใจที่ผลักดันทีมงานได้สู่ความสำเร็จกันทุกคนทั่วหน้าขอบคุณ
ภูมิใจแล้วก็ตื้นตันใจค่ะ แม่คือแม่แบบของลูกค่ะ
เสียงรอคอยให้ไปอยู่ตรงนั้น
ผ่านไปอีกครั้งที่บรรดาผู้มีจิตศรัทธาแห่งงานประกันชีวิต ได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา เพื่อสร้างความสำเร็จ และนำความภาคภูมิใจมาสู่ไทยประกันชีวิต ดังเช่นเธอผู้นี้ คุณอภิรมย์ นารูลา สุดยอดนักขายเกียรติยศประจำปี 2555 แห่งไทยประกันชีวิต
เกินไขว่และคว้ามัน วันแห่งเกียรติยศ ที่สองมือเธอสร้างสรรค์ สิ่งที่เคยใฝ่ฝัน จงคว้าเอามันเก็บไว้ เก็บเอาดาวดวงนั้นเป็นของรางวัลจากความตั้งใจ ฟ้ายังคงสดใส ฝันก็คงไม่ไกล เกินไขว่และคว้ามัน
เรียนท่านประธาน ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ ท่านผู้บริหารทุกส่วนงาน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะ ดิฉันอภิรมย์ นารูลา พร้อมด้วยทีมงานสายการตลาดภูมิภาค 12 เราทุกคน ได้ทุ่มเท ร่วมแรงร่วมใจ กันทำงาน สุดความสามารถ ไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคใด เราทุกคนมุ่งมั่น ฟันฝ่าต่ออุปสรรค และก็เป็น ที่หนึ่งทั้งระดับฝ่ายและสายค่ะ ดิฉันก้าวเข้ามา สู่ครอบครัวไทยประกันชีวิตเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2524 และก็ได้นำพาลูกๆทีมงาน ร่วมกับมวลชน สัมพันธ์ก็คือหน่วยงานราชการตำรวจ ออกพื้นที่นะคะ ไปเล่นดนตรีให้กับชาวบ้านฟัง แล้วก็เขาเรียกว่ามวลชนสัมพันธ์ ต่อมาดิฉันก็ทำหนังน้อยค่ะ สมัยนั้นทำหนังน้อยออกไปฉายตามหมู่บ้านต่างๆ ชุมชนต่างๆ ทำไมดิฉันต้องทำเช่นนั้น ก็เพราะว่าดิฉันไม่ได้เป็นคนพื้นที่ใน ภาคคุณสารค่ะ ดิฉันเป็นคนเหนือ แล้วมาอยู่ในพื้นที่คุณสาร มันก็เลยทำให้ดิฉันต้องใช้วิธีการต้องเข้าหาคน ขายอาชีพมากกว่าขายประกัน จึงจำเป็นอย่างยิ่ง มีมวลชนที่ไหน ดิฉันจะต้องเสนอหน้าค่ะ เสนอหน้าเข้าไปในงานนั้นๆ เพื่อให้เขาได้รู้จักกับเรานะคะ หลังจากนั้นดิฉันก็จะนำพาลูกๆออกภาคสนาม ออกไปประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็จะบอกให้ทุกคน ผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ทรงต่างๆ ให้เชิญชวนเข้ามาเป็นตัวแทน หลังจากนั้นดิฉันก็จะประกาศให้ทีมงานลูกๆทุกคนว่า ถนนทุกสาย ทุกหมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัด ต้องไทยประกันชีวิตเท่านั้น ซึ่งตรงกับ นโยบายปี 2555 ของท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ ดังสโลแกนที่ว่า ไทยประกันทั่วแผ่นดิน ดิฉัน มุ่งเน้นในเรื่องของการสร้าง และการบริหารทีม ในการทำงานนะคะ ปัญหาอุปสรรค เราเจอมามากแล้ว แต่ขออย่าท้อ นะคะ อย่าถอย ขอมีความตั้งใจ มุ่งมั่นฟันฝ่าอุปสรรคไป ดิฉันใช้หลัก3เข้าในการทำงานกับทีมงาน เข้าหาเข้าใจ นะคะ เข้าถึง ดิฉันจะเข้าหาทีมงาน ไม่ว่าทีมงานนั้นจะอยู่แห่งหนตำบลใดที่เราไปหาเขาแล้วไปตั้งเขาแล้วเนี่ย ดิฉันจะเข้าไปหาเขามีปัญหาช่วยแก้ปัญหา และก็เข้าถึงเยี่ยมเยือนถึงลวงลัง นำพาออกภาคสนาม ค่ำไหนนอนนั่นค่ะ นี่คือดิฉันนะคะ และดิฉันจะเข้าใจลูกๆทีมงานของดิฉัน เราอยู่เป็นแบบครอบครัว มีปัญหาแก้ปัญหา ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล ให้กำลังใจ ส่งเสริมสนับสนุนให้ก้าวหน้า ในการทำงานนะคะ ดิฉันจะบอกลูกๆเสมอว่า งานของเราเป็นงานบริการ ทำอย่างไร เราจะอยู่ในหัวใจของคุณลูกค้าผู้แสนดี นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่ดี สิ่งไหนที่เราชอบเราต้องทำ เพราะว่าคุณลูกค้าทุกคนเปรียบเสมือนคนในครอบครัวของเรา สิ่งต่างๆเหล่านี้ ลูกๆทีมงานของดิฉันทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนใหม่ เราจะเข้ามาปุ๊บเราจะปลูกฝังในเรื่องของความรัก สามัคคี มีวินัย ให้ความร่วมมือทุกโครงการที่ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานใหญ่ สายฝ่ายนะคะ หรือแม้กระทั่งผู้จัดการภาคศูนย์ เราจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราจะทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ